จะมารีวิวกินยาเพิ่มสมอง มาดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสินนครนะครับ ชื่อเล่นชื่อผู้อยู่โรงเรียนราชวินิตมัธยมนะครับ อยู่ชั้นม.4 นะครับ ห้อง gifted แผนการเรียนวิทย์คณิตนะครับ ผมเป็นคนอ่านหนังสือจำไม่ค่อยได้นะครับ แม่เลยให้ตัวช่วยมานะครับ คืออเลอไทด์นะครับ เพราะกลัวว่าจะเรียนตามเพื่อนไม่ทันนะครับ กินเช้าเม็ดเย็นเม็ดนะครับ หลังจากที่กินไปได้สักระยะหนึ่งนะครับ ผลการเรียนของผมดีขึ้นมากเลยนะครับ โดยเฉพาะวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ได้4ทุกตัวเลย ผมประทับใจมากเลยนะครับอเลอไทด์
กินอาเลอไท สมองดีขึ้น ระบายสีก็ไม่ออกนอกเส้นเก่งเก่งขึ้น เขียนกอไก่ก็ตรง แล้วก็นอนหลับสบายมีความสุขดีใจชอบ
รีวิวกินยาเพิ่มสมอง มาดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายชิษณุพงศ์สุวรรณโคตรนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะครับ ผมอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ครับ ผมเป็นคนที่ เรียนแล้วจำอะไรได้ยากนะครับ เรียนไปสักพักแล้วจะง่วง ซึ่งแม่ผมจึงหาอาหารเสริมมาให้ทานนะครับ ก็คืออเลอไทด์นะครับ ทานแล้ว จะช่วยให้เราจำได้มากขึ้น สมองจะไม่ล้านะครับ ซึ่ง ผมอ่านหนังสือวันหนึ่งประมาณ 3-4 ชั่วโมงต่อกันเลยใช่ไหมครับ ผมก็จะกินอเลอไทด์เข้าไปครับ เพื่อให้ผม ใช้สมองได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ มันจะได้ไม่ล้านะครับ ซึ่งต้องขอบคุณอเลอไทด์มากเลยนะครับ
อเลอไทด์จึงเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยุคใหม่สำหรับคนรุ่นใหม่ที่มีส่วนช่วยในการบำรุงสมอง ช่วยเรื่องความจำและการเรียนรู้ การสร้างความจำรักษาความจำรวมถึงช่วยฟื้นฟูเซลล์สมองที่เสียหายหรือเสื่อมสภาพให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ขึ้น อเลอไทด์